สำหรับวิธีการใช้งานตัวเครื่อง ซี เอ็ม ไอ หกแปดหนึ่ง นะคะ เราสามารถดาวน์โหลดรายงานนะคะ ก็คือดาวน์โหลดในส่วนของข้อมูลเครื่องบันทึกเวลามายังตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ได้นะคะสำหรับในส่วนของหน้ารายงานตรงนี้นะคะ เบื้องต้นเลยนะคะ ก็คือให้ลูกค้านำแฟลชไดรฟ์มาเสียบกับตัวเครื่องบันทึกเวลาก่อนนะคะ จากนั้นให้ลูกค้ากดปุ่มเมนูหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เลือกไปที่หัวข้อที่สี่รายงานค่ะ กดโอเค จากนั้นเลือกไปที่หัวข้อที่หนึ่งรายงานแล้วก็กดโอเคค่ะ คราวนี้นะคะจะมีการแสดงข้อมูลขึ้นมาว่ารายงานที่เราต้องการจะให้ออกเนี้ยก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่และสิ้นสุดวันที่เท่าไหร่นะคะสำหรับการการพิมพ์ตรงนี้นะคะ ก็คือต้องเรียนแจ้งก่อนว่าเราจะนับเป็นปีเดือนแล้วก็วันนะคะ ก็คือต้องเป็นปีคศนะคะ สมมติว่าเจ้าที่ต้องการข้อมูลตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนสิบสอง สองพันสิบสี่นะคะ ดังนั้นเวลาเริ่มก็จะเป็น สองพันสิบสี่ ขีดสิบสอง ขีดศูนย์หนึ่ง นะคะ และต้องการให้สิ้นสุดวันที่ สิบแปด เดือนสิบสอง สองพันสิบสี่ นะคะ ในการดาวน์โหลดหน้ารายงานตรงนี้ ก็ต้องพิมพ์สิ้นสุดเป็น สองพันสิบสี่ ขีดสิบสอง ขีดสิบแปด นะคะ ก็คือเป็นปีคศ แล้วก็เดือนแล้วก็วันนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อมีการเลือกในส่วนของวันเริ่มต้นและสิ้นสุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ลูกค้ากดปุ่มโอเคหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นรอหน้าจอประมวลผลนะคะ ก็คือจะมีในส่วนของแถบสีเขียววิ่งนะคะ พอแถบสีเขียวมีการวิ่งจนสุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าจอขึ้นมาว่าดาวน์โหลดโอเค หมายความว่าเรามีการดาวน์โหลดในส่วนของรายงานนะคะ จากตัวเครื่องบันทึกเวลามายังสู่สู่ตัวแฟลชไดรฟ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องเรียนแจ้งนิดนึงนะคะว่าชื่อไฟล์ตรงนี้นะคะ เมื่อเรานำแฟลชไดรฟ์ไปเสียบกับตัวคอมพิวเตอร์แล้ว ชื่อไฟล์หน้ารายงานตรงนี้จะชื่อไฟล์เป็นอ่า สิบสอง statistic dot xls นะคะ แล้วก็หน้ารายงานที่ออกนะคะ เมื่อเรานำตัวแฟลชไดรฟ์ไปเสียบกับตัวเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ ก็จะมีหน้ารายงานทั้งหมด ห้า หน้านะคะสำหรับชีทที่หนึ่งคือ หน้ารายงานบันทึกรวมนะคะ ชีทที่สองคือหน้ารายงานกะการทำงานหรือว่าตารางกะนะคะ ชีทที่สามคือหน้ารายงานรายการบันทึก ชีทที่สี่คือหน้ารายงานลงเวลาผิดปกติ และชีทสุดท้ายชีทที่ห้าคือหน้ารายงานรายงานการลงเวลานะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเจ้าหน้าที่จะอธิบายในส่วนของหน้ารายงานต่างๆนะคะ ในไฟล์วิดีโอถัดไปค่ะ